หวัดกำแพงเพชรครับก็มีกิจกรรม Kick Off ในการรณรงค์แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ประจำปี 2569 เน้นย้ำในการป้องกันเชิงรุกเพื่อสุขภาพของประชาชนครับ นายชาทิพย์ รุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ของจังหวัดกำแพงเพชรภายในงานได้มีการจัดพิธีลงนามประกาศเจตนารมณ์ในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและ PM 2.5 มอบอุปกรณ์ดับไฟป่าและเสบียงอาหารเพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ ชมจัดนิทรรศการให้ความรู้และการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม และการปล่อยขบวนรถยนต์นะครับรณรงค์เพื่อกระจายการรับรู้และกระตุ้นความร่วมมือของประชาชนทั่วจังหวัด เดินหน้ามาตรการเข้มข้นเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองเพื่อให้พี่น้องชาวกำแพงเพชรได้มีอากาศที่บริสุทธิ์และปลอดภัยครับ
ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ได้เน้นย้ำว่าปัญหา PM 2.5 ไม่ใช่เพียงปัญหาสิ่งแวดล้อมตามฤดูกาล แต่เป็นวิกฤตที่กระทบต่อสุขภาพเศรษฐกิจและระบบนิเวศ จึงขอให้ทุกภาคส่วนดำเนินงานแบบการป้องกันเชิงรุก โดยขอความร่วมมือประชาชนและเกษตรกรนะคะ งดการเผาในที่โล่งทุกชนิด รวมถึงพื้นที่สปก.และพื้นที่เกษตร เฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะ ในพื้นที่ริมทางพื้นที่ป่าอนุรักษ์ และพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ เพื่อร่วมกันสร้างอากาศสะอาดคืนสู่สังคม แล้วก็สร้างความปลอดภัยในการดำรงชีวิตด้วยค่ะ